สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมปืนยิงปลาทรงมือสอดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานไม้กระถินเทพานะครับพ่นสีดำนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวจัดโปรนะครับ จากราคา 1,799 นะครับลดเหลือ 1,599 นะครับตอนนี้ 1599 นะครับ รวมส่งนะครับ 1,599 บาทเนี่ยจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานตามตัวอย่างแบบนี้นะครับเป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ ชุดใหม่นี้นะครับ เราจะใส่เป็นน็อตบูทให้แบบนี้นะครับ ปีกจะไม่ขาดนะครับตัวนี้ เชือกตรงปีกเนี่ย จะไม่ขาดครับเมื่อก่อนนะ จะเอาเชือกเนี่ยมัดกับรูสไลด์นะครับปีกมันจะคมนะครับเราลบคมไปแล้วมันก็ยังแข็งมันก็เสียดสีกันไปมามันก็จะขาดตรงนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็เราก็ทำให้แล้วนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เป็นน็อตบูทนะครับก็ไม่มีทางขาดนะครับใช้เป็นจนยางพังนะครับตัวนี้ เปลี่ยนใหม่นะครับรับยางได้3นะครับได้3คู่นะครับก็คือรูนี้นะครับรูนี้1 2 3นะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับเราจะให้ไปตามนี้นะครับถ้าอยากได้เพิ่มก็คือยางเนี่ยสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ยางชุดละ100 บาทนะครับน็อตคู่หนึ่งนะครับซ้ายขวาเนี่ย30 บาทนะครับน็อตนะครับถ้าจะเอาไปใส่ยางเพิ่มก็ต้องซื้อน็อตใส่นะครับ มันจะได้ไม่ขาดง่ายนะครับก็ใช้ได้ทนๆนะครับตัวนี้คู่ละ30 บาทน็อตนะครับ แล้วก็จะมีลูกดอกให้1ลูกนะครับแล้วก็ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุดแบบนี้นะครับในราคา 1,599 บาทก็คือครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับเราอยากได้เพิ่มก็สั่งเพิ่มได้ลูกดอกลูกละ50 บาทท่อพร้อมสาย PE 100 บาทนะครับยาง100น็อต30นะครับคู่หนึ่งนะครับน็อต ตามนี้นะครับรางเป็นราง K1 นะครับเป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกนะครับตัว Easy Lock นะครับล็อกง่ายนะครับแล้วก็มี safe นะครับป้องกันการลั่นนะครับขึ้น safe มันจะไม่ลั่นนะครับระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาซ่อมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีนะครับดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับถ้าซ่อมไม่ได้นะครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับเรากล้ารับประกันให้ยาวนานตลอดชีพเลยนะครับระบบกลไกภายในนะครับ เกรดสแตนเลสที่นำมาทำเป็นเกรดแข็งพิเศษนะครับไม่สึกหรอง่ายนะครับแล้วก็ระบบการล็อกก็เราออกแบบเฉพาะของค่ายช่างคิวเท่านั้นนะครับมันจะล็อกกันแบบแน่นหนาแข็งแรงนะครับแต่ไกจะนิ่มนะครับกดง่ายนะครับ ไกยังนิ่มเหมือนเดิมนะครับ ยิงง่ายนะครับยิงดีนะครับไกยังเบาเหมือนเดิมดูนะครับ แตะแค่นิดเดียวนะครับ แต่จะมีระยะลากไกนิดนึงนะครับไม่ใช่แตะและลั่นเลยนะครับ เราจะมีระยะไก ระยะลากนะครับ ลากไปประมาณ1เซนนะครับมันถึงจะลั่นนะครับไม่ใช่แตะนิดเดียวแล้วลั่นแบบนั้นจะอันตรายนะครับสำหรับปืนยิงปลานะครับตอนนี้ก็คือเราออกแบบมาให้มัน safety นะครับแต่ นะครับยิงง่ายนิ่มนวลนะครับ ไกนิ่มนะครับไม่ได้ออกแรงนะครับแต่ จะมีระยะลากไกมากกว่าเดิมนะครับก็คือมันจะล็อกกันเยอะนะครับไม่สึกหรอง่ายไม่ลั่นเองแน่นอนนะครับเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ รางเป็นราง K1 นะครับเดี๋ยวมาดูราง K1 นะครับ ราง K1 ปลายรางจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับจะมีรูรับสาย PE ตรงนี้นะครับ รูตรงนี้ รับสาย PE นะครับสาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับแล้วก็ฝังตัวในร่องรางจนไปถึงหน้าไกเลยนะครับเวลาเรายิงนะครับสายมันจะพุ่งออกมาตรงรูนี้นะครับสายจะล็อกอยู่ในรางตลอดเลยนะครับเวลาเรายิงสายจะพุ่งออกนะครับ ในกรณีที่เรายิงปลาเนี่ยมันจะเฉียงๆแบบนี้นะครับสายก็จะไหลพุ่งออกมาตรงนี้เลยนะครับ ทำให้สายนะไม่ไปพันกับปีกกับยางนะครับ สาย PE เนี่ย มันจะฝังตัวอยู่ในร่อง นะครับอยู่ใต้ลูกดอกลูกดอกจะอยู่ข้างบนนะครับร่องข้างบนนะครับสาย PE ก็จะทับอยู่ข้างล่างนะครับ เวลาเรามัดนะครับเนี่ย เราก็ให้ปมมันอยู่ใต้ลูกดอกนะครับเวลาเราใส่นะครับใส่เข้าไปก็ยกลูกดอกขึ้นให้สายมันตกลงไปอยู่ในร่องนะครับสายมันก็จะเข้าไป ฝังอยู่ในร่องนะครับ มันจะมีความปลอดภัยไม่เหมือนเราเอาสายผ้าตรงปีกแบบนี้นะครับถ้าเราสายผ้าตรงปีกเมื่อก่อนผมเคยทำนะครับเอาสายผ้าตรงปีกเนี่ย เวลาเรายิงนะครับมันจะติดขัดอยู่บ่อยๆนะครับยิงไปสัก 30-40 ครั้งอย่างเงี้ยมันอาจจะขึ้นมาพันกับยางสักครั้งหนึ่งนะครับ ทำไมถึงรู้ว่ามันพันกับยางนะครับยิงไปแล้วลูกดอกมันขาดทิ้งนะครับ แล้วทำไมถึงรู้เพราะว่าผมจะเห็นเชือกนะครับเห็นรอยเชือกมาบาดตรงยางนะครับ เราก็เลยรู้ว่าสาเหตุที่ลูกดอกมันขาดทิ้งไปก็คือเชือกมันมาพันกับยางนะครับ เชือกมันมาพันกับยางมันจะเป็นรอยบาดยางนะครับบางทีก็ เชือกเนี่ยมัดอยู่กับตรงนี้เลยนะครับสาย PE เนี่ยมัดอยู่กับตรงเชือกของยางเนี่ยมัดติดกันเลยนะครับเห็นเศษเชือกนะครับ แล้วก็ลูกดอกก็ขาดทิ้งไปนะครับถ้าเกิดสาย PE เส้นใหญ่ๆหน่อยสาย PE ตัวนี้ถ้าเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับมันอาจจะกระชากลูกดอกกลับมาทำอันตรายต่อเราได้นะครับ เราก็เลยนะครับออกแบบรางนะครับให้เชือกมันฝังอยู่ในร่องนี้เลยนะครับ เวลายิงนะครับมันก็ลูกดอกก็จะคุมไว้ประมาณนี้นะครับปลายลูกดอกจากนี้ถึงตรงนี้นะครับก็จะคุมเชือกไว้นะครับ มันจะเหลือระยะแค่นี้นะครับ เหนี่ยวไกนิดเดียวลูกดอกมาถึงตรงนี้มัน ก็คุมยางไว้แล้วนะครับมันก็เชือกมันก็จะออกทางปลายหมดนะครับ ลูกดอกมันจะคุมเชือกไว้ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งมันจะพุ่งออกทางปลายนะครับแล้วก็จะไล่ตามกันออกไปทางปลายหมดนะครับ จะไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าผมผลิตมาเนี่ย ก็หลายปีแล้วครับราง K1 เนี่ยผลิตมาน่าจะได้ 3-4 ปีแล้วนะครับ ยังไม่เคยเจออาการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับหรืออาจจะนานกว่า 3-4 ปีผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผลิตออกมาหลายหมื่นเส้นแล้วนะครับ เนี่ยครับราง K1 เนี่ยตั้งแต่ Gen 1นะครับตั้งแต่ Gen 1ไอตัวรางโค้งๆนะครับข้างบนจะโค้งๆหน่อยนะครับตัวนั้น ก็จนมาเป็น Gen 2นะครับก็เป็นเชือกฝังอยู่ในรูเหมือนเดิมนะครับราง K1 Gen 2นะครับตัวนี้ก็ ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ ผมใช้งานเองตลอดนะครับไม่เคยเจอการติดขัดเลยนะครับ ส่วนเมื่อก่อนนะ ผมเอาพาดไว้ตรงปีกนะเจอบ่อยนะครับติดขัดอยู่บ่อยผมใช้เองนี่แหละครับยิงไปแล้วมันติดขัดเราก็เลยรู้เราก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ อย่างปีกเหมือนกันตรงนี้นะครับเราก็ใส่เป็นน็อตบูทให้ตอนนี้นะครับเพราะเมื่อก่อนมันขาดมันจะชอบขาดบ่อยตรงนี้นะครับ ยิงไป นานๆไปมันเสียสีกันไปนะครับถึงเราจะลบคมดีแค่ไหนนะครับมันมีมุมนะครับมันจะมีมุมมีเหลี่ยมนะครับ เป็นไม่ว่าจะเป็นปีกสแตนเลสหรือว่าปีกอลูมิเนียมก็เหมือนกันนะครับมันก็จะชอบขาดตรงนี้บ่อยๆนะครับ เราก็เลยทำเป็นน็อตบูทตัวนี้ให้ก็หมดปัญหาเลยนะครับใช้ไปจนยางพังก็ไม่ขาดตรงนี้ไม่ขาดแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ขาดเลยนะครับจะไม่ขาดจะไม่มี ไม่เป็นขุยไม่มีรอยสึกหรอตรงนี้เลยนะครับใช้ไปจนยาง พังไปเลยนะครับตัวนี้ เราอัปเกรดให้ใหม่ ไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ 1,599 นะครับ1599รวมส่งนะครับเป็นงานมือสอดไม้กระถินเทพานะครับนำมาพ่นสีดำนะครับ ทรงรูปทรงสวยๆนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อก่อน ตรงทรงมือสอดเนี่ยมันงอนมันก็จะขึ้นประมาณตรงนี้นะครับ งอนตรงนี้มันจะขยับมาตรงนี้นะครับ เนี่ยประมาณตรงนี้นะครับรูปทรงมันก็จะสวยงามแต่ว่า มันจะติดนะครับจะติดแก้มเราเวลาเรา แนบเอาแก้มแนบตรงนี้มันจะติดนะครับ เพราะงอนมันอยู่ตรงนี้เราก็ถอยออกมานะครับถอยงอนมันออกมาอยู่ตรงนี้นะครับแก้มก็จะลงตรงนี้พอดีตรงนี้ไม่ติดแล้วนะครับมือสอดรุ่นนี้ก็คือเราอัปเกรดใหม่หมดเลยนะครับก็คือขยับทั้งรูปทรงนะครับ ทั้งปีกทั้งรางนะครับเราทำให้ใหม่ระบบไกนะครับดีหมดทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ perfect แล้วครับตอนนี้เนี่ยครับ เนี่ยเราอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับงานเราอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรศัพท์ 097-268-8650 นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับตามนี้นะครับ นี่ครับ ของดีราคาถูกนะครับตัวนี้ นะครับ ไกก็เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับมีการรับประกันให้ตลอดชีพด้วยนะครับรางก็เป็นรางอย่างดีนะครับรางเป็นรางอลูมิเนียมนะครับรางอลูมิเนียมเกรดพิเศษนะครับไม่ใช่เกรดทั่วไปนะครับถ้ารางอลูมิเนียมทั่วไปจะอ่อนนะครับ เวลามัน ไปงัดไปกระทบหรือว่าไปโดนอะไรเนี่ยมันจะหักไปเลยนะครับอลูมิเนียมแต่ตัวนี้มันจะมีสปริงนะครับมันจะเป็นเกรดพิเศษนะครับมันจะให้ตัวได้นะครับมันจะเด้งได้เวลาถ้าไปเจอแรงกดหรือว่าไปกดไปงัดอะไรเนี่ยมันจะคืนตัวนะครับมันจะไม่คดได้ง่ายๆนะครับ แต่ก็คดนะครับไม่ใช่ว่าไปเอาไปงัด แล้วมันจะไม่คดเลยนะครับมันก็คดขนาดเหล็กมันยังคดนะครับอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับแต่มันจะเป็นเกรดแข็งนะครับไม่ใช่เกรดทั่วไปนะครับที่คดได้ง่ายนะครับ ถ้าใช้งานปกติเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนอกจากจะเอาไปงัดนะครับ หรือไปทำตกจากต้นไม้สูงๆตกลงมาผิดท่าก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสคดได้นะครับแต่ข้อดีนะครับของรางอลูมิเนียมก็คือมันตกลงมามันคดเราสามารถดัดได้นะครับ ดัดให้มันกลับมาสภาพเดิมได้ถ้าเป็นรางไม้นะครับตกลงมา ไม่มีทางนะครับที่จะดัดได้นะครับคือหักก็คือหักทิ้งเลยนะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนรางอลูมิเนียมเนี่ย สามารถซ่อมแซมได้นะครับดูแลได้นะครับ ซื้อครั้งเดียวก็จบนะครับ ไม่ได้ซื้ออีกแน่นอนนะครับนี่ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ รางไม้เนี่ย สำหรับผมนะครับผมคิดว่า มันก็ ดีนะครับก็ลื่นดีแต่ว่า ถ้าให้เลือกซื้อนะครับผมจะเลือกเป็นรางอลูมิเนียมดีกว่านะครับ ผมก็เลยไม่ทำรางไม้เพราะว่ารางไม้หนึ่งมันมีโอกาสคดในอนาคตเนี่ย ถึงมันจะแห้งสนิทเป็นไม้อบมาก็ช่างนะครับมันมีโอกาสคดได้นะครับอากาศเปลี่ยนนะครับบางทีอากาศเย็นก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่งบางทีอากาศร้อนก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับบางทีเราเก็บรักษาไม่ดีนะครับก็มีโอกาสคดนะครับส่วนรางอลูมิเนียมก็ไม่มีโอกาสคดแน่นอนอยู่เฉยๆไม่คดแน่นอนนะครับนอกจากมันจะไปตกไปงัดไป ทำให้มันคดนะครับมันถึงจะคดนะครับ รางอลูมิเนียมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับตามนี้เลยนะครับ รุ่นจัดโปรนะครับตัวนี้มือสอด ไม้กระถินเทพาจาก 1,799 บาทเหลือ 1,599 บาทนะครับตอนนี้ 1,599 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ